มาดีมาดีโกเลมเหรอโกเลมเหรอมึงอะ ไอไอไอบอสตัวนี้ ไอบอสตัวนี้มันไม่มีพลังอะไรหรอก แต่ว่ามันเร็ว เหมือนเราต้องสู้ระดับ impossible อะ จะพูดว่าไงเดีย เหมือนเป็นบอสที่มีความคล่องแคล่วเหมือนเหมือนมีเหมือนมีไหวพริบเยอะ และบวกกับสนับมือที่แบบ คือคือชื่อเรื่องความเร็วอยู่แล้วมันก็ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลย แต่ผมมีหอกไงผมเว้นระยะห่างกับมันได้ อืม โดนเต็มกระบาล มารอบต่อไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาถึงก็เปิดเลยเว้ย ดุจังเลย ดุจังเลย อะไร อืมฝัน โอ้โห จู่ๆก็นิ่ง เอื้อ แต่เวทมนต์มันน่ากลัวเรื่อง มา เออมันมีมันมีไหวพริบจริงเว้ย ต้องแก้ทางมาแล้ว แก้ทางมาด้วยระยะห่าง เพราะเพราะหมัดมันเล่นไกลๆไม่ได้ จองท่า อีกดอกนึงอีกดอกนึงถ้าถ้าไม่เข็ด ถ้าไม่ เข็ด ถ้าไม่เข็ด โอ้โหมันเร็วจริงเว้ย โอ้โหดีนะหมวกเกราะ แต่หมดเวลาซะก่อน ส่วนอาวุธที่ผมเออลืมบอกไปส่วนอาวุธที่ผมเลือกใช้ก็คือนากิงาตะที่เป็นบัตรเล้ง คล้ายๆคล้ายๆแอปเปิลนะครับแต่ว่าแต่ว่าจะรุนแรงกว่าแต่แลกมากับเราเราจะเสียเลือดไปส่วนหนึ่ง ส่วนเสื้อผ้าผมเลือกเป็นไอ้นี่ครับเพราะมันมีเฟนซี่ คือมันจะมันจะ คือแค่นั้นพอและนี่ก็หมวกเกราะแค่นั้นเลยครับ ดาวกระจายผมก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเวทมนต์มีแค่ดาวกระจายแค่นั้นแหละเวทมนต์ไม่มีนะเพราะผมยังไม่ถึง มามาต่อยกเลย อะไรโอ้โหมันมันจะเอามันจะเอาเว้ยมันจะเอาเว้ยมันเอาเรื่องเว้ย เสยหนึ่งทีเอือ ทวายเงานี่ผมได้มาจากไหนก็ ก็ไปสู้คนคนหนึ่งมาซึ่งผมก็ชนะไปแล้วเขาชื่อว่าฮอก ที่แปลว่าเออชื่อว่าเหยี่ยวอ่ะ ก็ผมไปสู้คนนั้นมาแหละใช่เขาแบบเขาท้าเขาท้าผมว่าถ้าถ้าชนะจะได้อาวุธแล้วสู้ผมก็ชนะ ก็เรื่องประมาณนั้นเลยครับ เฮ้ย หัวไวด้วยไอ้ตัวนี้ ไม่มีพลังนี่ห้าวจริง โอ้โหไม่ทัน โอ้ตายจริงดันดันมาแหลกซะก่อน ละ โอ้ย อืม เดี๋ยวเรื่องมันก็จะหมดละ ไอ้นี่มันห้ามันมันเร็วจริงเว้ย โอเคตายพอดีขอบคุณครับ อี ดี ไอ ครับ มามาปิดฉากมัน อืม Social Distancing เฮ้ย โอ้โหแรงจริงๆกูจะตายเอานะ อ๋อแหลกแหลกเอา อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรครับ เนี่ยเนี่ย ไอ ไอ